พ่อบ้านจักรพรรดิปีศาจตอนที่ 396
ใช่แล้ว คือเขาคนนี้นี่แหละ พ่อบ้านแห่งตระกูลหลัว โจฟ่าน ชวงเอ๋อ เจ้าอย่าถือโทษโกรธข้าเลยนะ ข้าไม่มีทางเลือกอื่นแล้วจริงๆ มันเป็นหนทางเดียวเท่านั้น ในการช่วยเหลือประชาชนผ่านทางเขา ผู้ที่สามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาได้ เขาเป็นคนที่มีวิธีการที่ชั่วร้าย ไม่มีความใจดีเลยแม้แต่นิดเดียว และสามารถทรมานผู้บริสุทธิ์ได้โดยไม่ลังเลเลย ข้าทำได้แค่เพียงให้เจ้าคอยอยู่ข้างๆเขา เพื่อชี้นำเส้นทางที่ถูกต้องเที่ยงธรรมให้แก่เขา และช่วยเหลือประชาชนเท่านั้น
ด้วยความเคารพอย่างสูงนะท่านนักบวชสูงสุด นี่ท่านไม่ได้บังเอิญพูดจากระแทกแดกดันอะไรข้าใช่ไหม เนี่ยเป็นสิ่งที่คนฉลาดควรจะพึงกระทำอย่างนั้นหรอหืม
พ่อบ้านโจ ปกติก็มองว่าตัวเองเป็นคนที่ชั่วร้ายอยู่แล้วไม่ใช่หรือไง เพราะงั้นจะมาสนใจอะไรคำพูดของข้ากันล่ะ คิดซะว่าข้าพูดชมท่านก็แล้วกันนะ
ท่านนักบวชสูงสุด ตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าทำไมท่านถึงบอกว่านิสัยที่น่าไม่อายของข้าทำให้ท่านนึกถึงคืนวันเก่าๆ ท่านเองก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยแม้แต่นิดเดียว ยังคงคอยวนเวียนอยู่รอบๆผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้น
ท่านชมข้าเกินไปแล้วพ่อบ้านโจ ท่านเพิ่งทำให้ จอมวางแผนอันดับหนึ่งแห่งอาณาจักรเทียนหยู ต้องโมโหเป็นฟืนเป็นไฟ จนเขาเกือบจะกระอักเลือดออกมาเลย ข้าเทียบท่านไม่ติดเลยแม้แต่นิดเดียว เหมือนกับคำที่เขาว่ากันว่า พวกคนรุ่นใหม่เนี่ย มักจะก้าวข้ามผ่านเหนือคนรุ่นเก่าๆไปได้ พวกเด็กๆสมัยนี้แข็งแกร่งขึ้นทุกวันทุกวันจริงๆ
<laughs> ฮะ
ตอนนี้ชวงเอ๋อ อยู่ในการดูแลของท่านแล้ว นางจะคอยให้การช่วยเหลือท่าน ได้โปรดอย่าทอดทิ้งนาง นางไม่ใช่ตัวถ่วงท่านหรอกนะ ข้าเองไม่สามารถไปอยู่ข้างๆท่าน และคอยให้คำแนะนำท่านได้อยู่ตลอดเวลา แต่ว่านางสามารถทำแทนข้าได้ นางจะมีประโยชน์ต่อท่าน
ซุบซิบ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 
เจ้าแก่เนี่ยรนหาที่ตายชัดๆ อุตส่าห์ทำตัวเป็นกลางมาเป็นร้อยๆปี แต่ว่าตอนนี้กลับเลือกพรรคเลือกฝ่ายอย่างนั้นเหรอ อ๋อ สิ่งที่เกิดขึ้น มันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับชื่อเสียงของข้า แต่ว่ามันก็เพื่อความผาสุกของประชาชน ฮ่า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 
ชวงเอ๋อข้าหวังว่าเจ้าจะไม่รังเกียจนะถ้าเกิดข้าจะเรียกเจ้าแบบนั้น ท่านหญิงชวงเอ๋อ ท่านน่ะไม่จำเป็นต้องกลัวข้าไปหรอก ท่านปู่ของท่านให้ท่านอยู่ในการดูแลของข้าเพื่อที่ข้าจะได้ทำแผนการที่ยิ่งใหญ่ให้สำเร็จลุล่วงได้ ความจริงก็คือพวกเราอ่ะอยู่ฝ่ายเดียวกันแล้วนะ และเมื่อเรื่องราวทั้งหมดนี้จบลง เจ้าอยากจะกลับไปที่บ้านของเจ้าก็ตามใจ ถึงแม้ว่าพวกเราจะรู้จักกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ว่าท่านน่ะมั่นใจในนิสัยของข้าได้เลย ท่านก็แค่ทำในสิ่งที่ท่านต้องทำเท่านั้น และข้าจะทำให้เจ้ามีชื่อเสียง รวมถึงข้าจะดูแลเจ้าเป็นอย่างดีด้วย พ่อบ้านโจ ท่านปู่เตือนข้าตั้งหลายครั้งหลายคราว่าท่านน่ะเป็นคนไม่ดี และข้ามีหน้าที่ที่จะต้องชี้นำท่านสู่เส้นทางแห่งความถูกต้อง แต่ว่าสำหรับข้าแล้ว ท่านดูไม่เห็นจะชั่วร้ายอะไรเลย เออ นี่ไงล่ะ ข้าถึงบอกว่าเจ้ากับข้ารู้จักกันเพียงนิดหน่อยเท่านั้นเอง <laughs> ไม่นะ นี่มันควันพิษนี่นะ ชวงเอ๋อ เจ้ากั้นหายใจไว้นะ พ่อบ้านโจ
มันเปล่าประโยชน์นะ พิษของข้าเนี่ยสามารถทะลวงผ่านการป้องกันของจอมยุทธระดับขั้นแตกฉานได้เลยนะ
อ่ะนี่มันยาสลบนี่นะ
ฮ่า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  ข้าก็หลงคิดไปว่าพ่อบ้านที่ยอดเยี่ยมที่สุดภายใต้สวงสวรรค์เนี่ยจะน่ากลัวกว่านี้ซะอีก แค่ข้าลงมือเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น พวกเขาทุกคนน่ะก็ล้มลงไปกันซะหมด <laughs> โอ้โห ท่านบรรพบุรุษหวงเมย พิษของท่านเนี่ยไร้เทียมทานจริงๆเลย แม้แต่ตระกูลราชันนักปรุงยา ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของท่าน ตระกูลราชันนักปรุงยาเทียบข้าไม่ติดหรอกนะ พูดแล้วก็คิดถึงอดีตในตอนที่ตระกูลราชันนักปรุงยาเชิญข้าไปเป็นผู้ทรงภูมิของตระกูลพวกเขา พวกเราได้เคยแข่งขันเปรียบเทียบพิษกันหลายต่อหลายครั้งแต่ว่าพวกเขาก็พ่ายแพ้กับข้าทุกครั้งเลยไม่ใช่หรือไง ที่พวกเขามีก็เพียงแค่ชื่อเสียงจอมปลอมเท่านั้นแหละ องค์ชายรองเนี่ยต้องการแค่เพียงตัวของโจฟานเท่านั้นแล้วพวกเราจะทำยังไงกับนางดี ท่านบรรพบุรุษข้าได้ยินมาว่าโจฟานเนี่ยเป็นคนที่มีความหยิ่งในศักดิ์ศรีสูงแล้วก็ไม่เคยสนใจใครอีกด้วย มีแค่คนจำนวนน้อยนิดที่เขาเอาใจใส่และก็สนใจเท่านั้น และสำหรับการที่ยายเด็กนี่เนี่ยเดินอยู่ข้างๆเขาแสดงว่านางต้องเป็นหนึ่งในนั้นแน่ๆงั้นพวกเราเอาตัวนางไปด้วยเถอะบางทีมันอาจจะเกิดประโยชน์ต่อฝ่าบาทก็ได้นะ
โอ้พระเจ้า นี่มันเรื่องใหญ่เลยนะ ข้าจะต้องไปบอกให้องค์หญิงได้รู้
อย่าหยงหนิงออกมาเดี๋ยวนี้นะข้าจะตายอยู่แล้ว ที่นี่มันบ้าอะไรกันทำไมมันถึงใหญ่ขนาดนี้กันล่ะฮะ และไม่ให้คนอื่นนอกจากจักรพรรดิเท่านั้นสามารถมาที่นี่ด้วยเกี้ยวได้น่ะมันช่างไร้เหตุไร้ผลมากเลย กฎนั่นน่ะมีไว้กลั่นแกล้งตัวข้าที่น่าสงสารชัดๆ
แล้วท่านวิ่งเล่นรอบราชวังหลวงทำไมกันล่ะ ทำไมท่านถึงไม่อยู่ในที่พำนักของท่านกันล่ะ <laughs>
นี่เจ้าคิดว่าข้าอยากจะวิ่งมาถึงที่บ้าๆแบบนี้หรือไงกัน ไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะสำคัญหรือไม่ก็ตามท่านพ่อเนี่ยมักจะชอบใช้ข้าเป็นเบ๊คอยส่งข่าวอยู่ตลอดเวลาเลย ในขณะที่พี่ใหญ่อ่ะคอยจัดการแล้วก็ดูแลเรื่องเอกสารในราชวังหลวง ส่วนพี่รองอ่ะก็คอยดูแลพวกองครักษ์แล้วก็เดินลาดตระเวนกับพวกเขาทุกๆวันเลย มีเพียงแค่ข้าเจ้าอ้วนตัวใหญ่ที่พ่อไม่รักถูกส่งตัวไปข้างนอกทุกที่ทุกเวลาเท่านั้น ข้าเดาว่าท่านพ่อยิ่งส่งข้าไปข้างนอกได้บ่อยมากขึ้นเท่าไหร่ท่านก็จะรู้สึกดีมากขึ้นเท่านั้น และเขาคงอยากจะให้ข้าไปแบบไม่กลับมาเลยด้วยซ้ำ
โอ้โอ้ ฮ่า พี่สาม ท่านน่ะต้องใช้ชีวิตมาอย่างยาวนานด้วยความยากลำบากแน่ๆเลย
เฮ้อหยุดสงสารเอ็นดูข้าได้แล้วเจ้าน้องสาวข้า ข้ามาที่เนี่ยด้วยธุระอย่างเป็นทางการเลยนะ มันคือการลงโทษจากท่านพ่อในการที่เจ้าแอบหนีออกไปจากราชวังหลวงไง
อะไรนะ นี่เขารู้เรื่องทั้งหมดแล้วอย่างนั้นเหรอ
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ